กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกน้ำเค็มเต็มกราฟกันอีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้เรามากับเกม Way of the Qilin นะ วิถีแห่งกิเลนของค่าย พี จี นั่นเองนะ วันนี้เรามาทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทุนเยอะอีกแล้วนะ ไปเช็คดวงกันก่อนสักสิบหมุนฮะ สวยฮะ เออ มาดีอีกแล้วนะ กิเลนมาดีนะฮะ ขอ ขออีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเช็คกันที่ เบ็ดห้าสิบกันบ้างนะ จริงๆก็ไม่เรียกว่าเช็คแล้วนะฮะ เริ่มแล้วนะ ไปสามสิบหมุนนะ สวยฮะ เออ เอ มาอีก อื้อหือ ไม่มีตัวไหลนะ เมื่อกี้สิบไม่มานะฮะ สวยฮะ สิบ สวย เออ ชอบมากนะฮะ เกมไหลๆนะ โอ้โห วายมาสองตัวสิบไม่มานะฮะ เจก็ไม่มาได้หลายตัวนะเมื่อกี้ ดันไม่มาสักตัวนะฮะ สวยฮะ เออ คิวมา โอ้โห ไปสามสิบหมุนแล้วนะ เมื่อกี้ ขยับมาที่เบ็ดร้อยกันมั่งนะ มา ลองสิบหมุนก่อนนะฮะ เออ สวย คิวมา โอ้โห วายมาแล้วคิวไม่มานะ น่าเสียดายนะ เจ เออ สวย ไปต่อฮะ ยังไม่มีตัวคูณนะฮะ เช่นเคยนะ ต้องรอเข้าฟรีก่อนนะฮะ แต่ได้อยู่นะ เออ มาหกร้อยนะ ไหลแบบนี้ตัวคูณไม่ต้องก็ได้นะฮะ ไปสามสิบหมุนฮะ ยาวๆ สวยกบมา กบ โอ้ลุ้นสองแถวนะฮะ ยากหน่อยนะ อุ้ย อ้าว เบ็ดร้อยยังไง ยังไม่มา ตอนนี้ลุ้นแตกนอกกันไปก่อนนะ สวยฮะ เออ โอ้โห ไม่มีตัวไหล คิวต้องมาแล้วล่ะ อื้อหือ scatter มาเฉียดเฉียดอีกแล้วนะฮะ มาสามตัวตลอดนะ ตอนนี้ทุนเราไป สองพันสามร้อย แล้วนะฮะ มาขยับมา bet สองร้อยกันเลยนะ ยังได้อยู่นะฮะ จัดไปสักสิบหมุนก่อนนะ เอมา เอ้ย วายมาว่ะสวย โอ้โห สิบไม่มานะ ไม่มีตัวไหลต่อนะ สวย เออ พอได้อยู่นะ เบ็ดสองร้อยพอได้อยู่นะ ไม่เกลือมากนะ สวยฮะ สิบมา แจ๋วแจ๋ว เออ ทุนจะไปห้าพันละเพื่อน ร้อยฮะ ทุนไปห้าพันแล้วฮะ ไปต่อนะ อย่าไปท้อนะ หมดก็นอนนะ เออ เคมา เอ้ย วายมาว่ะสวย สิบ อ่า scatter ด้วย ตัวไหนก็ได้ สิบก็ได้ โอ้โห ไม่มาสักตัว ยังไหลอยู่ฮะ สิบต้องมาแล้วจังหวะนี้ <laughs> ไปอีกสิบหมุนฮะ ทรงๆนะ bet สองร้อยยังทรงๆนะฮะ เออ ไหลไปแจ็คฮะ สวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เคมา สวยฮะ หมื่นแตกแล้วนะฮะตอนนี้ ทุนแตกนะฮะ เออ อย่าไปหยองนะ ไปต่อ เอ้ยกิเลนเอาดีๆนะ ทุนไปเจ็ดพันแล้วนะตอนนี้ เออได้อยู่ เออสวย เคมารอแล้ว เออมา เริ่มไหลแล้วเว้ย แค่เนี้ย <laughs> สวยฮะ เจมา เจมาช่องแรก โอ้ย เออ ได้อยู่ สวย ถุงเงินมา อือ เอ เออ วายมาว่ะ ดอกนี้พันห้าได้อยู่ ได้อยู่ พันเก้านะ ยังไม่แตกเลยนะฮะ ตอนนี้ free spin ยังไม่มาเลยนะ โอ้ย เมาส์เป็นอะไรวะเนี่ย ไปต่ออีกสี่หมุนนะฮะ อ่า แบบนี้ เขาเรียกว่า free spin นะฮะ มาแล้วนะ แปดรอบนะครับ ตัวคูณคูณสองนะ กิเลนมาแล้วนะฮะ มาดูกันว่าจะเกลือไหมนะ ตามควายอยู่หกพันนะฮะตอนนี้ เอาทุนมาหมื่นห้านะ เหลืออยู่เก้าพันนะฮะ เออ สวยวายมา แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ย เออ ดอกนี้สามพันเก้านะ แทบคืนทุนนะฮะ เอ้ย คูณเจ็ดไปอีกเรียบร้อยฮะ ต่อจากนี้คือกำไรแล้วฮะ เออ แค่สองหมุนนะ คืนทุนเลยนะ ต่อจากนี้คือกำไรล้วนๆนะ ได้นี่เลิกเลยนะ เออ เจมา โอ้โห คูณสิบเอ็ดแล้วนะครับตอนนี้ เออ มา อีกสามพัน สวยฮะ มาอีกห้าพัน ได้อีกหนึ่งสปิน เอ้า ก็ โอ้โห หมื่นสี่แปดร้อยห้าสิบบาทฮะ คูณสิบเจ็ดเข้าไปแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ววันนี้ เออ หกพัน เออ เลิกเลิกเลิก เลิกนะฮะ ได้แล้วต้องเลิกนะ สี่หมื่นเจ็ดนะฮะ ตอนนี้บวกมาเท่าไหร่ สามหมื่นนะ สามหมื่นสองนะฮะ คูณยี่สิบเอ็ดแล้วด้วย เหลืออีกสี่หมุนกำไรเน้นๆนะฮะ กำไรล้วนๆไง หมุนสุดท้าย เอ้ย มาอีกหนึ่งสปิน สวย ได้อีกสองหมุนนะฮะ เออ วายมา สวยสวย เอาหมดนะฮะ รอบสุดท้ายอย่าว่าว เออ เคมาแถวกลาง โอ้โห ได้อยู่นะฮะ วันนี้บวกมา สี่หมื่น กว่านะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วฮะ บ๊ายบาย